สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันในหลังเกมนะครับเมื่อวานผิดนัดไปหน่อยฮะพอดีเกิดอุบัติเหตุครับก็คือรถผมเสียนะฮะมาทำรายการ Sport Corner ครับเชื่อไหมครับว่า20 นาที ของครึ่งเวลาแรกผมไปนั่งดูมือถือแบบนี้เลยแล้วก็เป็นการผจญภัยที่สนุกมากเพราะว่าดูมือถือไปพี่แท็กซี่ก็ชวนคุยเรื่องบอลไปนะครับเรียกได้ว่าดูกันไม่รู้เรื่องทีเดียวหลังจากนั้นเสร็จก็ไปดูต่อครึ่งเวลาหลังที่บ้านนะครับเพิ่งจะมานั่ง rerun อีกรอบเต็มๆเมื่อเช้านี้ก็เลยมาคุยในคลิปเหมือนเดิมแต่ว่าในค่ำคืนนี้ครับผมจะทำเป็นความคิดเห็นของผมเหมือนแมตช์ล่าสุดที่เจอกับปอร์โต้หลายคนบอกว่าชอบแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ย มันเป็น FIFA Week เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยคงจะต้องมีข่าววงในเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น Pop Opinion ล้วนๆผมอยากวันนี้พาดหัวไว้ว่า ผมคิดว่าเอริก TEN HAG น่าจะรอดนะครับคุณผู้ชม อาจจะผิดหวังหลายๆคนแต่ว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงมองแบบนั้นไม่เพียงเท่านั้นผมเบื่อการ์นาโช่มากเลยฮะ ผมก็จะบอกว่า เด็กท้องถิ่นของเรา ก่อนหน้านี้นะนี่คือข้อดีของการที่ผมให้ความเห็นคุณผู้ชมได้เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยแหล่งข่าววงในไม่เอามานำเสนอผมก็ไม่อยากแทรกเข้าไปแต่ผมก็เลยจะบอกว่า ไอเด็กท้องถิ่นของเราเนี่ยนะเสียคนเพราะแฟนบอลเนี่ยหลายคนมากแล้ววันนี้ผม list มานะ ป็อกบาก่อนหน้านี้เจสซี่ลินการ์ดก่อนหน้านี้ดีนเฮนเดอร์สันทำไมเป็นดีนเฮนเดอร์สันด้วยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเช่นเดียวกับมาคัสแรชฟอร์ดและรายล่าสุดผมกำลังมองว่า ไม่ใช่เพิ่งคิดรอบนี้นะ2ฤดูกาลแล้วที่ผม คาดว่าอเลฮานโด การ์นาโชกำลังจะเป็น toxic คนใหม่ เดี๋ยวเรื่องนี้มาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเห็นไหมฮะอยากให้ผมเล่นเกมรับดีนักนี่ไปเตะชาวบ้านเขาเนี่ยเกือบโดนไล่ออกนะครับกรรมการนี่คือเตือนแล้วเตือนอีกจนสุดท้ายก็เลยโดนเปลี่ยนตัวออกไม่เพียงเท่านั้นครับบอร์ดบริหารมานั่งดูเต็มไปหมด เรียงเป็นศาลรัฐธรรมนูญเลย ผมเห็นภาพนั้นเอาตามตรงนะผมเห็นใจอาชีพโค้ชนะไม่ใช่แค่ TEN HAG คนเดียวนะครับมันเหมือนกับคนคนเดียวโดนกดดันจาก แทบจะทั่วทุกสารทิศ แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวดีของเขาก็ได้ว่าเขาอาจจะได้คุมทีมต่อหลังจากจบสัปดาห์ทีมชาติและคะแนนความสามารถจากแหล่งข่าววงในจะเป็นอะไรติดตามได้ทั้งหมดในคลิปหลังเกมคืนนี้ครับ ในที่สุด มันก็มาถึงตัวนี้จนได้ครับคุณผู้ชมในช่วงของสะสมวันนี้ครับเรากำลังจะไปที่เสื้อ third kit ฤดูกาลใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสแตมป์ UK ส่งตรงจากโอลด์แทรฟฟอร์ดประเทศอังกฤษครับอย่างที่ผมเอามาให้กับคุณผู้ชมไปแล้วก็คือตัวสีน้ำเงิน มันมาจากคำ request จากคนดูของเราเนี่ยแหละครับผมเคยบอกไปแล้วว่าของใหม่จริงผมไม่อยากซื้อ เพราะว่าของอังกฤษเนี่ยมันแพงมากมันแบบ 4-5 พันขึ้นนะครับแต่ว่าก็มี VIP หลายๆท่านเป็นคุณหมอบ้างเป็นทนายความบ้างเป็น ระดับนายพลบ้างส่งข้อความเข้ามาบอกไม่เป็นไรอยากได้มากอยากได้กลิ่นเมกะสโตร์เพราะฉะนั้นครับผมก็เลยเอาตัวที่มันหาในเมืองไทยไม่ได้ไม่น่าจะไปซื้อเราทำไมนะครับก็คือในเมืองไทยปีนี้ครับทั้งตัวเยือนสีน้ำเงินและตัวเติร์ดสีขาวไม่มีที่ไหนค่ายไหนเอาแขนยาวมาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งมาก่อนไปบอกเพื่อนได้เลยครับวันนี้ผมจัดมาให้กับคุณผู้ชม10ตัวนะฮะเอาไซส์ M กับไซส์ L มาให้เพราะว่าหายากพอสมควรนะครับเป็นวันตัวเนี้ยผมใส่ดูแล้วมันหนา แล้วก็ค่อนข้างใหญ่กว่า ตามที่เราใหญ่กว่าตัวสีน้ำเงินนิดนึงนะคืออกตัวเนี้ย ผมใส่ไซส์ M อยู่ครับคุณผู้ชมเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็คือมันเป็นตัวที่สวยมาก เดี๋ยวนี้นะตัวเหย้าอ่ะไม่เน้นสวยเน้นขายสปอนเซอร์เห็นไหมสีแดงเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แบรนด์มาเต็มไปหมดนะครับเขาจะมาเน้นสวยเนี่ยเสื้อเยือนกับเสื้อ third kit ซะส่วนใหญ่เหมือนปีที่แล้วโอ้โหตัวสีเยือนก็คือสวยมากและไอ้สีเขียวนั่นน่ะใช่ไหมครับตัวนี้เช่นเดียวกันครับมันเป็นฤดูกาลที่2นะครับที่แมนยูยอมตัดขนบธรรมเนียมครับคือปกติจะต้องเป็นโลโก้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอตัวกลมๆอ่ะ แต่อันเนี้ยก็คือเอา3ง่ามมาทำเป็นซีซั่นที่2ติดต่อกันนะครับแล้ว Adidas ทำเป็นโลโก้เรโทรโอ้โหมันเป็นตัวที่แบบว่างามออกมาปุ๊บคือขายหมดขายหมดนะครับวันนี้ผมจัดมาให้กับทุกคนครับ M กับ L นะครับไซส์อื่นจะต้อง pre-order เท่านั้นวันนี้มีของเลย M 5 ตัว L 5 ตัวราคาเดิมครับได้มาประมาณ 4,300 รวมค่าภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งปล่อยได้ 4,999 บาททีนี้ คราวที่แล้วเคยโดนวิจารณ์มาบอกว่าขายแต่คนรวยขายแต่คนมีกระตังคนหาเช้ากินค่ำก็หมดผมให้2สิทธิ์เหมือนเดิมก็คือไซส์ M 1 สิทธิ์ L 1 สิทธิ์ในการผ่อน มัดจำ 2,500 สิ้นเดือนค่อยจ่าย 2,500 แต่ว่าขอแค่2สิทธิ์เพื่อคนที่มีกำลังจ่ายเลยนะครับแต่ว่าขอ จำกัดสิทธิ์เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้เสื้อจริงๆแล้วแบบเขาอาจจะไม่ได้มีเงินขนาดนั้นผ่อนได้ M 1 สิทธิ์ L 1 สิทธิ์นอกนั้น 4,999 บาทส่วนใครจะเอา S XL 2XL 3XL น่าจะไม่มีตอนนี้ Pre-order เข้ามาได้ครับ อ่ะเอาละครับมาล้อมวงคุยหลังเกมกันครับต่อจากนี้ หลังจากที่แมตช์จบเนี่ยผมจะทำคลิปแบบเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง ไม่ได้เอาแหล่งข่าววงใน หลังจากนั้น1วันค่อยมาตามคลิปแบบเดิมกันแล้วกันนะครับที่มาจาก The Athletic มาจาก Manchester Evening News หลายคนบอกชอบแต่ว่าวันนี้จะเอาคะแนนความสามารถที่มาจาก Samuel Luckhurst เหมือนเดิมนะครับก็คือเมื่อคืนนี้ครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนคาดการณ์ว่าจะเป็นนัดสุดท้าย ของยุคเอริก TEN HAG แต่ว่าผมพูดลงไปใน Sport Corner ไม่แน่ใจวันนั้นน่าจะพูดในคลิปวันเสาร์ด้วย ว่าหลังจากผมได้ยินเซอร์จิมแรดคลิ ฟพูดแบบนั้นเนี่ย
All the pressure on the manager. You said to me earlier in the year,
ก่อนเกมวิลล่านะ
you've got to be patient, it's going to take time.
ผมคิดว่าเขารอด
Look at the environment.
เหตุผลพูดสั้นๆอีก ทีนึงก็คือ
Do you have faith in Erik ten Hag?
ระดับเศรษฐีพวกนี้ถ้าจะไม่ให้
I don't want to answer that question.
สัมภาษณ์หายตัวง่ายมาก
I like Erik. I think he's a very good coach.
ไม่มายืนเท่ไปงาน
But
แข่งเรือใบแล้วแบบ
at the end of the day, it's not my call.
ลงความเห็นลง
It's that management team that's running the team.
detail อะไรขนาดนั้นจริงๆเขาเดินหนีไปเลยก็ได้เหมือนโจเอล
And I decide
เกลเซอร์
how we best run the team in many different respects.
ผมก็เลยคิด ว่าถ้าขณะนี้น่าจะรอดและยิ่งเมื่อคืนนี้ก็ไม่
But that team that's running the team has only been together since June, July.
แพ้ใช่ไหมครับ คือไอ้ 2 เกม ตัดสิน ชะตาชีวิตเนี่ย
You know, they weren't there in January or February or March or April.
มันไม่ ชนะนะ แต่คือมันก็ไม่ได้ แพ้ถ้าเมื่อคืนเนี่ยมันแพ้ระดับ
They only arrived. They arrived in July.
4-0 แบบเนี้ยมัน อาจจะ
They've only been there,
มีผล ในการที่จะพิจารณาวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขามีประชุมกันนะฮะ
a handful of weeks.
แต่ว่าเขาก็พูดแล้วว่าการประชุมเนี้ยมันนัดกันมานาน
Very long time. We need to take stock
แล้ว
and make some sensible decisions.
ผมว่าเขาฉลาด
Our objective
คือเขานัดมาหลังฟีฟ่าวีคไง
is very clear. We want to take
เพราะอย่าลืมว่า
back to where it should be.
ครั้งที่แล้วก่อนสัปดาห์ทีมชาติ เนี่ยเราแพ้ลิเวอร์พูล 3-0 จำได้ไหม
And it's not there yet, obviously. Very
แล้วมันก็จะมีคำว่า 7 วันอันตรายเอ้ย7เกมอันตรายต่อจากนี้
work to be done.
ซึ่งช่วงต้นเนี่ยมันชนะไงหลังจากนั้นมาเสร็จแพ้สเปอร์เนี่ยมันดูเหมือนจะจบ แต่โอเคชนะ เกือบชนะปอร์โต้แล้วก็มาเสมอวิลล่า ซึ่งจริงๆเมื่อคืนเนี้ยเอาตามตรงนะ เกมก็ไม่ดี วิลล่าเนี่ย ครึ่งแรกผมยังโพสต์ลงไปในแฟนเพจของเราเลยว่า แอสตันวิลล่าแทบจะไม่ได้ออกอาวุธเลยนะครับ คือทีมที่ขนาดไม่ใหญ่ และไม่ค่อยเล่นบอลยุโรปมาก่อนสตุตการ์ดผมพูดแอสตันวิลล่าเหมือนสตุตการ์ดมากๆ ไปเล่นบอลยุโรปกลับมาเมื่อคืนสตุตการ์ดตีเสมอนาทีสุดท้ายเป็นทีมที่ผมเชียร์ 90+7 เช่นเดียวครับ ลูกทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยเขาเล่นแบบไม่มีแรงนะครับ เพราะว่าการที่คุณเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีกเลเวลมันต่างกันนะครับ คุณเบบี้กับไบเยิร์นมิวนิกนะคุณต้องใช้แรงแบบมหาศาลมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนั่งดูอย่างรายชื่อที่เขาก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เขาไม่ใช้โอนาน่ารู้สึกโอนาน่าหายไป โอนาน่าของ วิลล่านะที่ไปซื้อมาจาก เอเวอร์ตันนะตัวนี้บอกเลยว่าเป็น key man ในการเล่นบอลยุโรปอ่ะเมื่อคืนเป็นรอสบาร์คลีย์แล้วก็เปลี่ยนเอาคอนซ่ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ ใช้แบ็คขวาเป็นแมตตี้แคช ซึ่งเล่นไปแป๊บเดียวเนี่ยวิลล่ามีอาการบาดเจ็บเขาเปลี่ยนอีกนะครับ แต่ทำไมดูเหมือนสิงห์มะงาดดูไม่ยุบเลย เพราะแมนยูครับไร้ความต่อเนื่องครับพอกลับมาที่เราเนี่ย11รายชื่อตัวจริงผมพูดไปใน Sport Corner เมื่อคืนนี้ ที่ PPTV ว่าผมมั่นใจอามัดหลุด เพราะอามัดเล่นนัดเจอปอโต้ไม่ดีการ์นาโชลงตัวจริงแน่ๆ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าอูกาเต้ไม่ได้ลง เพราะคำพูดเขาชัดเจนมากว่าอูกาเต้ต้องปรับจูนกับพรีเมียร์ลีกให้ได้ และสุดท้ายเปลี่ยนคู่กองกลางเป็นอีเล็กเซนกับคอบี้เมนู แต่ทุกคนช็อกหมดว่าเอ้าเซนเตอร์ก็เปลี่ยน คือเซนเตอร์ที่เปลี่ยนตัวเดียวเนี่ยมันยังเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือเปลี่ยนคู่เลยครับ เป็นแม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนส์ ผมก็ไม่มั่นใจก็พยายามไปหาข้อมูลว่าเอ้ยลิซันโดหายไปไหน ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมว่า drop มาติเนสทำไม ให้ผมเดานะ ผมว่าเรื่องครอบครัวอาจจะมีส่วน เขาเพิ่ง ภรรยาตั้งท้อง ก็ไม่แน่ใจว่า สุขภาพอะไรเป็นยังไงอาจจะต้องเฝ้าเมียหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ หรืออาจจะไปอยู่โรงพยาบาลขาดช่วงการซ้อมสุดท้าย แบบนี้ก็เลยไม่ได้ลงสนามแต่ติดเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับลิซันโดนะครับ ทีนี้ข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมือนเดิมแรดฟอร์ดฮอยลุนตามสเต็ปบรูโน่แมนยูเล่นด้วยความเกรงครับ คือมันส่ง กระแสจิตมาหมดบอร์ดบริหารมานั่งเต็มไปหมดตัวของผู้จัดการทีมก็ไม่รู้รอดหรือเปล่าและอย่าลืมว่าทีมนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากการซื้อตัวของโค้ชการแนะนำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโค้ชไม่อยู่เราก็ไม่รู้ไงว่ามาร์ติเนสจะรอดไหมต่อจากนี้อันโทนี่ไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่โค้ชซื้อมาเนี่ยเปลี่ยนยุค ไม่ใช้เลยก็มีเหมือนบาเยิร์นมิวนิก ทูเคิลใช้เอริกไดเออร์ของสเปอร์กอมปานีนี่แทบไม่ใช้เลยนะครับคือวิธีการเล่นแต่ละโค้ชมันก็ไม่เหมือนกันแมนยูก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมกำลังอยากจะวิจารณ์คอบี้เมนู ย้ำนะฮะวันนี้เนี่ยหลังเกมจะเป็นความคิดเห็นของผมนะครับผม ว่าคอบี้เมนูเนี่ย วันนี้ก็มีคำถามหลายคนถามผมว่าทำปีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาเล่นไม่ออกเหมือนเดิม ผมพยายามมองความเป็นธรรมนะครับว่า แมนยูให้ภาระเขาเยอะ คือเขาจะต้องทำอะไรแบบเต็มไปหมดจากที่ก่อนหน้านี้ที่เขาเกิดมาแล้วเขาเล่นสบายๆมีข้างหลังมีคาเซมิโร่ข้างหน้ามีบรูโน่คอยเป็นอาจารย์ติวเตอร์ให้เขาแต่อย่างเมื่อคืนเนี่ยครับเขาต้องแบกอีริกเซนถูกไหมฮะอีริกเซน32แล้วนะครับ เขาได้บอลปุ๊บก็คือเขาเปิดบอลเร็วเหมือนพอสโคซึ่งมัน work แต่ว่าหน้าที่ต่อจากนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้หนูเมนู โอ้โหทั้งขึ้นเกมทั้งพาบอลแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าคอบบี้มันเล่นต่ำมาตรฐานผมยังโพสต์ด่าลงไปใน Facebook เลยว่า เกมรับเนี่ยต้องไปฝึกใหม่นะไอ้เรื่องเกมรุกเรื่องพรสวรรค์พวกนี้บางทีมันอาการล้ามันก็ทำให้ฟอร์มการเล่นมัน drop ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้เกมรับเนี่ยครับอันนี้ปัญหาเดิมเลยพอไม่มีสกอตแม็กโทมิเน่ผมพูดอีกทีนะฮะการไล่บอลแม็กโทมิเน่เป็นคนที่ฟิตแต่เวลาไล่บอลเกมรับ ทำไมเขาจ็อกกิ้งเพราะมันอ่านเกมไม่ออกทำไมเกมรุกมันไวอ่ะ เพราะธรรมชาติมันเล่นเกมรุกได้ แต่ว่าความฟิตของเขาในการไล่บี้บอลเนี่ยมันมีพอไม่มีนักฟุตบอลฟิตๆแบบนี้ไม่มีเฟรด เห็นไหมเฟรดแบบเนี้ยไม่มีแม็กโทมิเน่ไม่มีตัวที่ไล่บอลอย่างเมสันเมาส์อย่างเงี้ยโหเมื่อคืนคอบี้เมนูไล่บอลห่วยมาก จังหวะการไล่บอลอ่ะคือมันกำลังเจอยูริเตมันพลิกหลบอ่ะแล้วมันตัวอยู่มันโดนแซงแบบแล้วมันไล่บอลแบบมันไม่ได้ไล่อย่างเงี้ยมันไล่แบบโอ้ไม่ไหวว่ะคือวิ่งระยะยาวไม่ได้วิ่งมาราธอนไม่ดีเลย แบบที่ต้องไปฝึกครับคือวิ่งไม่ทนเขาคนวิ่งทนเนี่ยอย่างการ์นาโช่อย่างเงี้ยเห็นไหมนัดแดงเดือดเมื่อปีที่แล้วที่ชนะ 4-3 เนี้ยวิ่ง120นาทียังสามารถที่ยังมีแรงเหลือมีก๊อก2เขามีเมนูไม่เป็นอย่างนั้นซึ่งเป็นกองกลางไม่ได้นะครับในอนาคตนี่เขาต้องไปแก้ตรงนี้จริงๆนะครับแล้วก็บรูโน่เฟรนเดสอย่างเงี้ยฮะ create อะไรไม่ได้เลยเพราะอะไรครับ คนเขา ประสาทกินอยู่ครับตอนนี้ไม่มี trick อะไรสวยๆเล่นตามจังหวะเกรงไปหมดเปิดบอลให้แรดฟอร์ดล้น เพราะว่ากำลังโดนกดดันจาก กระแสแฟนบอลก็เลยทำให้เล่นไม่ได้ ไม่เพียงเท่านั้นข้างหน้า การ์นาโช่กับแรดฟอร์ด เล่นไม่ออกอีกคอยลุ้นไม่ได้บอลเลยแมนยูออกอาวุธน้อยมากครับทั้งที่จริงๆแอสตันวิลล่าไม่มีอะไรแอสตันวิลล่าบอท่ามากเลยนะครับโอกาสในครึ่งแรกจบไปเนี่ยครองบอล50 51 49 53หรือ54เนี่ยนะครับคือมันสูสีมากแล้วโอกาสยิงแมนยูนี่คือ2ครั้งเข้ากับ2คือมันสูสีแมนยูมาในช่วงเวลาที่ ทีมคุณน่ะใหญ่กว่า rotation ได้มากกว่าแม้ว่าจะเล่นบอลยุโรปหลังเขาวิลล่าเนี่ยสภาพไม่เหลือแล้วครึ่งแรกมันต้องกดจนขึ้นนำ 1-0 2-0 แล้ว โอกาสน้อยมากมีแค่2ครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้จบสกอร์ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอครึ่งเวลาหลัง เราเปลี่ยนเซนเตอร์แม็กควายเจ็บ ซึ่งแม็กควายเจ็บสภาพแบบง่ายมากเลยฮะ ขาไปขุดดินเท้าซ้ายกระตุกถุงเท้าขาดอยู่แล้วเจ็บไปเลยเปลี่ยนออกไปเลยผมก็แบบเอาอีกแล้วไม่เพียงเท่านั้นเปลี่ยนมาซาราอุยด้วยแต่มาซาราอุยนี่ไปสืบหลังเกมคือแค่รู้สึก ไม่โอเคกับอาการยังไม่ได้บอกว่าเจ็บ เปลี่ยนลินเดเลิฟลง ชัดเจนครับทุกอย่างที่พูดมาถึงเนี่ยมันคือแผนการของ TEN HAG ทำไมยุคโอเล่ TEN HAG ยุคโอเล่นักเตะไม่เจ็บเท่า TEN HAG แม้ว่าซีซั่นใหม่เนี่ยโอ้โหนักฟุตบอลมันทยอยเจ็บกันเยอะมากนะครับ ทุกทีมนะ อาริซอนเบเกอร์ของลิเวอร์พูลแบบนี้ ดานิเอลกาบาคาวของ เรอัลมาดริดแบบนี้บาร์เซโลนานี่คือเจ็บทุก week เชลซีเควินเดอบรอยโรดรี ใช่ไหมครับมาร์ตินโอเดกาดคือนักเตะมันกรอบมาก แฮร์รี่เคนกับ บาเยิร์นมิวนิกเมื่อคืนนี้เจอแฟรงก์เฟิร์ต speed เกมเร็วนักเตะเจ็บทันทีแต่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราโฟกัสแค่ทีมเราเนี่ยมันมาจากการที่ผมเคยพูดไปครับก็คือระบบเนี่ยมันเจอรุกมันเจอบุกแล้วพยายามจะ transition โต้กลับเร็วๆนักเตะมีโอกาสบาดเจ็บเยอะครับมันอยู่ที่แผนการแล้วฮะอันนี้ชัดเจนแล้วครับฤดูกาลที่แล้วอาจจะต้องสอบสวนหมอแต่ซีซั่นนี้ต้องสอบสวนโค้ชครับพูดตามตรงนะครับก็เลยทำให้เสียโควต้า อาการบาดเจ็บไปอีกทั้ง2คนเปลี่ยนลินเดเลิฟลงมา ทีนี้ ทางฝั่งของ ครึ่งเวลาหลังกลายเป็นจอห์นนี่อีแวนที่เล่นดี อายุ36ปีตามบล็อกตามกว่าตามสกัด พอวิลล่าส่งไอ้เจ้าจอห์นดูรานลงมาแมนยูโลกเลย20นาทีสุดท้ายเราโดนบุกตลอด มีแค่ฟรีคิกของบรูโน่เท่านั้นที่มันใกล้เคียงในการได้ประตูหลังจากนั้นเราวอท่าครับ ภาวนาอย่างเดียวว่าจะจบ 0-0 หรือว่าแพ้ 1-0 ถูกป่ะ ถูกไหมฮะอูไนเอมิลี่ก็คือจัดเต็มจัดหนักตลอดเวลา จนสุดท้ายเราเอาตัวรอดมาได้โอนาน่าก็ช่วยเซฟจบเกม TEN HAG บอกว่าโอ้ยนี่รักษา clean sheet ได้4เกมแล้ว คือผู้จัดการทีมครับเขาไม่สามารถที่จะเดินเข้าห้องแต่งตัวได้เลยไม่สัมภาษณ์ก็เลยต้องยกตัวอย่างแม่น้ำทั้ง5มาพูดแต่ความเป็นจริง คือ 5 เกมใช่ไหม
And then also you get some luck
5 เกมมาแล้วครับ
in the end on board,
ทุกถ้วยเสมอ 1 โทษแพ้
and you get that big chance back post, but that was almost
1 เสมอ 4
the only chance
มีเสมอพาเลซ 0-0 5 แมตช์หลังสุดนะเสมอทเวนเต้
we allow opponent.
1-1 ในยูโรป้าแพ้ส
So we want to limit it
เปอร์ 3-0 เสมอปอร์โต้ 3-3 และก็เสมอสเปอร์
to zero. That is our target, but it's never going to happen. And on the other side, also we want to
0-0 ล่าสุด นะครับ
score more goals because we create chances
ก็ เป็นผลงานที่อยู่อันดับที่ 14 เหมือนเดิมนะครับจริงๆคะแนนเนี่ยน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับในการออกสตาร์ทนะครับแต่ที่ผมพาดหัวข่าวว่าผมยัง
game. Do the
คิดว่า TEN HAG น่าจะรอดนะครับเหตุผลเนี่ย บอร์ดบริหารนะครับก็มีการรายงานจากร็อบดอสันจากหลายๆคนว่า แดนแอชเวิร์ดกับโอมาเบลดา ตามหาแล้วครับแต่โค้ชที่คิดว่าจะมาเปลี่ยนแปลงหรือดีกว่า TEN HAG เนี่ย เขาไม่รับงานครับแค่มีกระแสข่าว จากอิตาลีไป ซิโมเน่ อินซากิก็ปฏิเสธแล้วครับแค่มีกระแสข่าวแป๊บเดียว คนอื่นเขาก็ล่องเลงแล้วฮะเพราะว่าโค้ชในนาทีนี้มันก็หายากมันก็มีแค่ชาบี้เอร์นันเดสแต่ถ้าคุณจะไปเอา ระดับชาบี้ บาซ่าปั้นโค้ชเก่งคุณต้องใช้เงินซึ่งนาทีนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบ แถมมากลางคันนักเตะก็ไม่ใช่ของเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุมได้หรือเปล่าซึ่งพวกนี้มีอีโก้ สมมติคุณจะไปตามกุนซือระดับชาบี้อลอนโซมาของเลเวอร์คูเซ่นนะที่แบบสามารถขึ้นไปในเลเวลนั้นได้แล้วเนี่ย พวกนี้โดยเฉพาะต่างประเทศนะ หมายถึงไม่ใช่อังกฤษนะเขาจะมีความรู้สึกว่านักเตะไม่ใช่ player ไม่ใช่เด็กเขา เขาไม่มาคุมเขาขอมาคุมตอนเปิดซีซั่นเลยแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นได้หมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์นะตอนนี้คือจะไปตามโค้ชที่ดีกว่า ก็ยาก คนที่จะเอาเข้ามาหรือคนที่ว่างงานอยู่เนี่ยฝีมือมันก็ใกล้เคียงกันทั้งเซาเกตทั้งพอตเตอร์คือมัน same อะ same result กับ TEN HAG หรือแม้กระทั่งรุดฟันนิสลอยมา ระดับแดนแอชเวิร์ดก็ต้องรู้ว่ารุดเองประสบการณ์ก็ยังน้อยกว่าบอร์ดบริหารเราคิดเยอะขึ้นครับมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่อยากได้ใครก็อ้าว เอ็ดวูดเวิร์ดวิ่งริชาร์ดอาโนวิ่ง ก็ไปดึงตัวผู้เล่นมาไปดึงตัวของโค้ชมาปิดปากแฟนบอลไม่ต้องลงทุน สมัยก่อนเนี่ยในยุคของเกลเซอร์ใช้วิธีแบบนี้ครับลงทุน 200-300 ล้าน อย่าไปลงทุนใหญ่ๆไม่มีทางไอ้สร้างสนามซ้อมใหม่ สร้างสนามใหม่ ซ่อมหลังคาโอลด์แทรฟฟอร์ดไอ้พวกนั้นงบใหญ่แต่แค่เอาเงินมาปิดปากแฟนบอลไม่ดีเปลี่ยนโค้ช ไม่ดีไล่ออกไม่ดีซื้อนักเตะใหม่แต่อันเนี้ยบอร์ดบริหารของเรา คิดมากขึ้นมีความอดทนมากยิ่งขึ้น ผมก็เลยคิดว่าจากคำพูดของเซอร์จิม จากคำพูดของโอมาเบราดาจากท่าทางของ บอร์ดบริหารทุกคนผมคิดว่ายังได้ทำงานต่อ อันนี้คือในมุมมองของผมจากที่ผมอ่านมาทั้งหมด อย่างไรก็ตามครับวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะครับซึ่งก็จะมีโจเอลเกลเซอร์บินเข้ามาด้วยคงมีการสรุปกันเริ่มช่วงต้นว่าหลังจากผ่านซีซั่นมาทั้ง ซีซั่นต้นมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง แต่เชื่อว่ายังคงไม่มีการปลด นี่คือความคิดเห็นของผมนะครับส่วนดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟก็วิจารณ์หนักหลังเกมว่าแบบโอ้โหนี่มันเป็นความอับอายของนักฟุตบอล แมนยูไนเต็ดทั้งทีมที่ให้คนอายุ 36 ปีเนี่ยมาได้
As a performance, and
Man of the Match อย่างจอห์นนี่อีแวนส์นะครับ
but I think we've made a lot of
มา คัสแรดฟอร์ดโดนด่าหนักมาก
there, and we probably
คือเมื่อคืน นี้ครับเขา
fought back into the sort of the attacking side of the game, but
ดูเล่นอารมณ์บ่อ จอยมากเลยใช่ไหมครับช่วงต้นเนี่ยเขาเล่นได้
we have conceded.
สามารถที่จะล็อกมายิงได้แต่พอโดนสั่งว่าแรดฟอร์ดเองต้องเล่นเกมรับโอ้โหเตะบอลดื้อๆเลยเตะคนดื้อๆเลยเกือบโดนไล่ออกในช่วงเวลาเพียงแค่2นาทีเกือบโดนเหลือง2นะฮะนี่มีการรายงานนะครับว่าจริงๆผู้ตัดสินเกือบแจกด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือพรีเมียร์ลีกมันนิดหน่อยถ้าเป็นบอลยุโรปเขาตามกฎแบบ 100% แน่นอนเตะ1แจก1อีก2นาทีเตะไม่สนคนละลูกให้เหลืองที่2แน่ๆนะครับผมจะบอกว่า แรดฟอร์ดอ่ะเขาไม่ได้ เล่นล้มโค้ช หรือว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าคือเขาเป็นคนเล่นเกมรับไม่ดีให้นึกถึงพอล สโคเขาไม่ใช่เหมือนเวลูนี่เวลูนี่เป็นคนที่เล่นรุกได้เล่นรับดีมี ทักษะในการแย่งบอลแรชฟอร์ดนี่คือแย่งบอลโง่มากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งเฉพาะจุดคือเท้าขวาเท้าซ้ายไม่เอาโหม่งบอลไม่แย่งไม่แย่งโหม่งไม่โหม่งทำประตูเล่นเกมรับก็ไม่ได้มีแค่ความเร็ว กับเท้าขวาเท่านั้นเองครับที่เขาเป็นพรสวรรค์ นะครับผมยังคงย้ำว่าเขาไม่ได้เล่นไล่โค้ชนะฮะแต่ว่าเป็นคนเล่นเกมรับห่วยเลยเตะแบบนั้นสุดท้ายก็ต้องโดนเปลี่ยนออกมาซึ่งคนที่ลงไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับส่วนที่ผมบอกว่า ผมกำลังมอง ประวัติที่ผ่านมาครับแฟนบอลของเราอะครับโดยเฉพาะสเตทฟอร์ดเอ็นเนี่ยทำให้เด็กท้องถิ่นเนี่ยครับมันเสียคนมาคนแล้วคนเล่าจริงๆนะครับ toxic เนี่ยเกิดจากเด็ก Academy ของเราเนี่ยเฮ้ยหลายคนมากเลยนะก่อนหน้านี้ถ้าใครทันลาเวลมอริสันไอ้นี่เนี่ยตอนขึ้นมาใหม่ๆเล่นกับป็อกบาเนี่ยโอ้โหผมพากย์ MUTV อยู่ได้รับเสียงว่าแบบเก่งมากมันจะมีวิลคีนแล้วก็ วิลคีนกับไมเคิลคีนเป็นพี่น้องกันนะครับป็อกบาอยู่ตรงกลางแล้วก็ลาเวลมอริสันที่เป็นปีกเบอร์ใส่เบอร์10เหมือนลูนี่เลยคอเสื้อคอวีโอ้โหทุกคนไปชมมันหมดสุดท้ายเนี่ยเด็กเสียคนแล้วก็ ติดคุกติดตารางครับเช่นเดียวกับป็อกบา โอ้โห เจสซี่เลนการ์ดโอ้โหได้เงินเยอะ มันมาลามมาถึงดีนเฮนเดอร์สันอีโก้ ความคิดความอ่านนี่คือมั่นใจมากว่าฉันเป็นเด็กท้องถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจนถึงมาคัสแรชฟอร์ดและล่าสุดผมกำลังมองว่าอเลฮานโดร การ์นาโชจะเป็นแบบนั้น เมื่อคืนเล่นบอลขาอ่อนมากปั๊มบอลแต่ลูกแพ้ตลอด ล้มลงไปผู้ตัดสินมองมันพุ่งล้มตลอดเวลาเล่นบอลไม่มี dynamic ไม่มีอะไรเลยนะครับฤดูกาลนี้ คือน่าผิดหวังมากอาจจะเป็นเพราะว่าแมตช์น้อยด้วยแล้วก็การ์นาโชเนี่ยออกอาการแสดงออกชัดเจนเหมือนแรชฟอร์ดว่าพูดภาษาชาวบ้านพี่ไม่ไล่ผมจะไล่ทำไมวะ ยังไม่ไล่เลยเป็นรุ่นพี่บอล มันเหมือนกับไอ้ลูกที่วิ่งมาจากเกมเจอสเปอร์แล้วโดนตัดบอลเสร็จแล้วแรชฟอร์ดกับไอ้การ์นาโชชูมองคอทั้งคู่อะแล้วโดนไอ้ฟานเดอร์เฟนวิ่งทะลุไปอะเด็ก เสียเพราะว่าโดน spoil แค่ใส่สนับแข้งหน่อยวิว่าการ์นาโชวิว่าการ์นาโช เซเดนเปิดเอ็นเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมก็เลยแบบโอ้โหเซ็งมากเลยช่วงที่ผมไม่ชอบการ์นาโชเลยไร้ความทุ่มเท เล่นบอลเพื่อตัวเองเยอะมากหลังๆ แล้วก็เรื่องนอกสนามเนี่ย นี่ยังมีคนแซวเลยว่าไม่รู้ว่ามันทำลูกคนที่สองมานะ <laughs> ขาอ่อนปวกเปียกเหลือเกินนะครับอ่ะทีนี้ไปดูคะแนนความสามารถกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ทุกสื่อให้จอห์นนี่แว่นเป็น Man of the Match นะครับเช่นเดียวกับพ่อผีแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอีเวนได้8คะแนนบอกว่าโหแฟนบอลตะโกนร้องเพลงเขา3รอบนะครับดาโลกลับมาเล่นดีครับได้8แต้มนะครับเอา <coughs> ลีออนเบลลี่อยู่ แต่ว่ากองกลางเนี่ยรักเฮิร์ให้6หมดเลยครับ ทั้งอีริกเซนคอบี้เมนูบรูโน่มีแค่ฮอยลุนคนเดียวครับที่ได้4คะแนนนะครับเพราะมองว่าหาบอลไม่เจอเล่นไม่ได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับนี่คือหลังเกมในมุมมองของผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตามข่าววงในหลังจากประชุมพรุ่งนี้อาจจะไม่ทันประชุมน่าจะเป็นวันพุธเดี๋ยวเราค่อยมาซาวเสียงกันแค่ตรงเนี้ยผมมองหลังจากที่ผมตามมาทุกสื่อผมว่ารอด เรายังคงมีกุนซือคนเดิมอยู่ ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกจริงๆเรื่องค่าชดเชยเรื่องการหาคนตัวแทนเรื่องความอดทนของบอร์ดบริหารซึ่งความอดทนเนี้ย จะมีประโยชน์ในวงการนะครับผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนยูจะมองว่าเอ้ยบอร์ดแมนยูเปลี่ยนไปเว้ย มีความอดทนถึงแม้ผลงานแม่งห่วยมากเลยแต่กล้ามารับงานเพราะว่าไม่โดนเด้งกลางคันอันนี้มีประโยชน์ฮะในมุมของวงการฟุตบอลนะครับแต่ว่ากับแฟนบอลกับเงินที่ลงทุนไปปีนี้มันก็ยากมากเลยที่จะติด top four ก็อาจจะไม่เล่นแชมเปี้ยนลีกอีกก็ได้ ยกเว้นว่าได้แชมป์ยูโรปาลีก ในมุมแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับวันนี้เป็นความเห็นจากผมนะครับ ช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อ Third Kit แมนยูไนเต็ดครับมันมาถึงตัวนี้จนได้นะฮะหลังจากที่แฟนฟุตบอลช่องของเราบอกว่าอยากได้ของจากเมกาสโตร์ผมก็บอกว่าของใหม่จริงๆผมไม่แนะนำเพราะมันแพงมากเราอยากจะได้ของกลางๆหรือว่าของเซลล์เนี่ยเพราะมันเดี๋ยวลืมว่าของนำเข้ามันต้องเสียภาษีนำเข้าเสียค่าชิปปิ้งแต่ว่ามีคน request ว่าจัดให้หน่อยสีน้ำเงินจัดมาแล้ววันนี้ผมก็เลยจัดของที่ไม่มีในเมืองไทย ไม่มีค่ายไหนในเมืองไทยเอาแขนยาวตัว third และตัว away มาวันนี้ผมจัดให้ครับไซส์ M 5 ตัวไซส์ L อีก5ตัวครับเสื้อที่ สมบูรณ์แบบมากต้องพูดแบบนี้คือยุคนี้นะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้ไปดูได้เลยครับเสื้อเหย้าไม่เน้นสวยเน้นขายสปอนเซอร์ติดโอ้โหหน้าอกแขนส่งแขนเสื้อเต็มไปหมด แต่เสื้อสวยที่จะขายแฟนบอลเนี่ยจะเป็นเสื้อเยือนกับเสื้อ third มันจะสวยมากลงตัวเนี่ยแถบแนวนอนเนี่ยนะแดงขาวดำมันคือสีสโมสรครับ คุณผู้ชมเคยเห็นธงแมนยูว่ามันคือแดงขาวดำนะฮะ เวลาริบบิ้นคว้าแชมป์สมัยก่อนก็ต้องแดงขาวดำแดงขาวคืออาร์เซนอลแดงล้วนคือลิเวอร์พูลแดงขาวดำคือแมนยูไนเต็ดมันคือสีเสื้อนะครับแล้วก็ยอมเปลี่ยนธรรมเนียมฮะปีที่แล้วเคยทำมาแล้วปีนี้ทำต่อก็คือไม่ใช้โลโก้สโมสรใช้แค่ตาสามง่ามปีศาจถือง่ามมาแล้วก็ Adidas ยอมเปลี่ยนเป็นเรโทรด้วยก็เลยทำให้เสื้อตัวนี้เนี่ย มันดูแบบ contemporary ร่วมสมัยสวยมากสวยจริงๆนะครับตัวนี้นะฮะอยากให้จัดแล้วเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาตัวนี้จริงๆผมอาจจะไม่เอา player เข้ามานะเพราะอะไรรู้ว่าสีขาวและถ้าเป็น player มันจะรัด มันจะดูอ้วนแต่ตัว แฟนบอลเนี่ยผ้ามันจะไม่รัดขนาดนั้นนะมันยังทิ้งให้เราแบบแอบมีพุงก็ไม่ซีเรียสนะสวยไซส์ M ตัวนี้อก 41-44 เป็น คือใหญ่กว่าสีน้ำเงินอยู่น่าจะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็ไซส์ L อก 44-47 จัดได้เลยครับ 4,999 บาทย้ำว่าให้สิทธิ์ คนผ่อนได้ไซส์ M 1 ตัวไซส์ L 1 ตัว จ่ายมัดจำ 2,500 สิ้นเดือนจ่ายอีก 2,500 ให้2สิทธิ์นะครับหวังว่าจะให้ถึงคนที่ อยากมีเสื้อแต่ว่าเงินน้อยขวดส่วนคนที่จ่ายได้ก็จ่ายได้เลยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอข่าววงในกันบ๊ายบาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ